<chuckles>
มันคือขนมอะไรอ้วนซื้อมา
ลองชิมนะ กล้วยไส้อะไรไม่รู้อะ เป็นขนมปังยัดไส้อะ
กล้วยไส้ทะลักเหรอ กล้วยไส้ทะลัก
เหมือนเหมือนเหมือนในเนี่ยซาลาเปาอ่ะ
กินอะไร <chuckles> ลองชิมไม่ลองชิมลองชิมมันหนึ่ง
เหมือนแป้งซาลาเปาอ่ะ เอาสีเอาสีม่วงแล้วกัน
กัดไปเลยอันนี้เผือก
อ๋อนี่มันเป็นไส้ตรงนี้
อืม ไง อร่อยเฉย <chuckles>
อืม อันนี้จริง ข้างนอกมัน กรอบ แล้วข้างใน ไส้ไม่หวานมาก
อืม
เฮ้ยดีอ่ะ
อืม
เหมือนมันโถอ่ะ
เออเอออารมณ์เหมือนกันผมก็ให้ เฮ้ยดีเต้
อืม
ไม่อยากเหม็นปาก
มีอันมีหลายอันอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
ดี
นะบอกให้รีวิวให้
อันนี้น่าจะเป็น
สะพานปลา
กินตรงนี้กันเลยตรงนี้ไว้ก่อนกินตรงนั้นไส้
ส้มปะ ส้มหรือสับ
เนี่ยสะพานปลาเพชรบุรีป่ะ
อ่ะอันนี้กินอันนี้
อืม
เรือนะ
หมูหยองปะ
ไม่รู้
รู้ว่าสับปะรดวะ
ลองเลย
หยองมีฝอย
หมูหยอง
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
มีโซฟาเปล่าในรูปมีอ่ะ
เคยกินไอ้นี่ปะ
นอนหน้าห้องน้ำอ่ะ
ขนมปังที่มันเป็นไส้หมูหยองแล้วก็ห่อพลาสติก
อ่าพี่พูดดิ
เดี๋ยวลากไปนอนนอกนอกระเบียงอ่ะ
ใสๆอ่ะ
แซนด์วิช
เออแซนด์วิชอ่ะอย่างนั้นเลยค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวขึ้น insert ด้วยนะคะ ขนมปังไอ้แซนด์วิชหมูหยอง
อืม
อ่ะเอาไป
ทำไมนครปฐมมันไม่มีอะไรแบบนี้บ้างวะ
อันนี้
อ่อน
อันนี้สีชมพู
ไม่มีอะไรเลยน้ำตกก็ไม่มี
เป็น
ไม่รู้ซื้อมายังไม่รู้เลย
สตรอเบอรี่แน่ๆเมื่อกี้แบตหมดนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้มินบอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เว้ย
คืออะไร
มันคือ tomato sauce ค่ะ
อันต่อไป เหลืองอลาม
อ่ะ
มันมีด้วยเหรอวะ
อะไร
ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวทายก่อน
อะไร
ถ้าจะอร่อยต้อง
น่าเป็นไส้ครีม
ครีมครีมอันนี้คืออะไร
ไม่รู้ซื้อมาไม่รู้
เอาอะไรเร็ว
ไม่เอา
ต้องตำรสอ่ะ
เขาทายฟักทองอะ
ตาเห็นอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่มีไส้ฟักทองไม่มีไส้ฟักทอง
อันนั้นครีม เอาเหรอ
เออ
อ่ะอันนี้หัวให้กินเอาไป
ไม่มีมันไม่มีไส้อะ
เฮ้ย
อืมอร่อย รู้แล้วอะไร
อ่ะ
ไม่สั่งขยะก็มัสตาร์ดอะ
ไม่ใช่มันเหมือนมีข้าวโพดด้วยนี่
ซุปข้าวโพดเออซุปข้าวโพด
นี่
ซุปข้าวโพด
อร่อย มาอ่ะอะไร
ช็อกโกแลต <chuckles> ดูแล้วรู้ <chuckles>
เอ้าอาจจะเป็นกาแฟก็ได้สิเนี่ย
ไม่มีหรอก
อ่ะ
อ่ะอะไรช็อกโกแลต เออก็ โอ้โหเยิ้มเยิ้มเยิ้มดูเยิ้ม อืมเยิ้ม
เราอยากรู้ไหมว่าช็อกโกแลตแบบเนี้ยคือช็อกโกแลตอะไร
เจ๊ไม่กินวะ
ไม่รู้เลยเบื่อหมดแล้ว
อะไร
ช็อกโกแลตที่มันเป็นถุงอยู่ในแมคโครอะ
เนี่ย
เซฟแพ็คอะไรเงี้ย
อืม
สรุปคือ
ยังไม่หิวอ่ะ
มีไก่เค
เผือกกินหมดไปแล้ว
เอฟ ซี
มีไมโครเวฟ
นี่อ่ะ
เผือกกับ
ซื้อมาม่า
มีกาม
ซุป
คือข้าวโพด
ร้อนใช่ไหม
ข้าวโพด อร่อยค่ะ
ผ่าน
ไม่เป็นไร
มินิ confirm ค่ะ
มีไว้ ก็ต้ม
ถ้าใครมาถนน
<laughs>
น้ำกำลังไมโครเวฟ
คนเดินบางแสนนะคะก็อย่าลืมแวะซื้อ
ใส่น้ำแล้วก็เข้าไปอบ
ซื้ออะไรนะ เมื่อกี้เธอไปมา
กล้วยย่างไม่รู้ <laughs> ขนมปังกล้วยย่างเลย
ขนมปังกล้วยย่าง ไส้เผือก และไส้ซุปข้าวโพดดีมากเวอร์ค่ะ
<laughs> ไปละ